ไก่เอ้ยแทงอะ
I'm always ready.
โดนด้วย
Wrong step.
เกมนี้เจอลิเว่นโอ้โหกวีด้วย วีตัวจับ จะไหวไหมเนี่ย ไม่ไหวก็ต้องไหวแหละ
Minions have spawned.
I will light our path.
สวัสดีลิเว่นน้องชาย ลิเว่นบอกใครน้องมึง <laughs> โอเคตั้งใจเล่นก่อน ข้าขอยิงเจ้าได้ไหม ถ้าเจ้าไม่ว่าอะไร ขอสักหนึ่งจึก สองจึก สามจึก อัพอัพอีนำมาเลย เดี๋ยวโดนลิเว่นโถมใส่ ผมจะได้แบบทุบทิ้งได้ อู้ทำไมผมเจ็บกว่าวะ ไม่ค่อยได้ตอดเลยเมื่อกี้ skill หนึ่ง ไอ combo หนึ่ง E ไม่โดนด้วย
Strength through
สวย damage ยังได้แหละ ยิงสนุกเลย
Fully charged.
จริงดิ สวย ผมพยายามจะไม่ใช้ E มั่วๆนะ ถ้าใช้ E มั่วๆแพ้เลย อุ้ยเกือบโดน อ๋อ เฟสลัดผมโหลดเหรอ ผมนึกผมก็ว่าทำไมเฟสลัดมันไม่ติด ผมนึกว่าเฟสลัดยังไม่ได้ใช้เลยเนี่ย ผมรอยิงก่อนทีนึง ปิ้วโหสี่ร้อย ผมแรงอ่ะ ผมเพิ่งเปลี่ยนร่างตอนนี้ เขาจะตายแล้วนะเนี่ย โหตายละผมไม่แฟดด้วย
Never alone.
ก็เมื่อผมขายไอเทมไอไอเทมยีเลนไปเลย ตอนนี้ผมก๊อตละ ยาฮู ผมอาจจะโดนวีอีกรอบไหมเนี่ย เพราะฉะนั้น รีบ skill เดี๋ยว
I'm gonna enjoy this.
อุ้ย ตายไปเดียว เขายังไม่ได้ส่วนผมโดยการใช้ ulti เลยอะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย
I will light up.
วีมา โอ้โห ตายละ โอ้โหแฟดด้วย แฟดด้วยก็ดีใจ เพราะรอบหน้ายูไม่มีใช้แล้ว อืมมังกรกำลังเกิด
Pave the way.
แต่ไม่เป็นไร ฟาร์มเดี๋ยว ฟาร์ม ฟาร์มเท่านั้นที่ครองโลกครับ ฟาร์มเท่านั้นที่ครองโลก ผมจะฟาร์ม นะเพื่อน ผมว่าผมน่าจะ ผมน่าจะไป ควรจะไป poke ที่เลนกลางนะ สวย ริเวน teleport ทำไมวะเนี่ย เฮ้ย บวกกันแล้ว ไปร่วมสตึก ไปร่วมศึกก่อน โอ้ ไม่ตายด้วย โอ้โห โห แย่จัด ไม่รอดด้วย ตายกันหมดเลย โอ้โห ตาย โอเค แปดร้อย โอเค แปดร้อยครับ โอเค เขาอยู่ล่างกันผมก็อุ่นใจ เพราะว่าผมถึงหนึ่งชนะ
Time to make a stand.
ตอนนี้
Pave the way.
โอ้ อะไรวะนะ โอ้ย โอ้โห จะฆ่าผมนั่นแหละต้องมาประมาณนี้แหละ คือถ้ามาต่ำกว่านี้ก็ ฆ่าไม่ได้แหละ โอ้โหไม่ได้ด้วย เอาปอให้แตก
Light our path.
อุ้ยโหหน้าเข้าหลังอะเนี่ย โอ้โหทำไมไม่ขึ้นน่ะ ทำไมไม่ขึ้นเอสเรียวอ่ะ ไม่มองตัวกูเลยว่าโดนเสกอ๋อ
Pave the way.
โทษที ถ้าไฟไม่ชนะนี่ผมไม่อยู่ละ ไปฟาร์มดีกว่าครับพี่น้อง เอสเรียวก็ปัญหานะ โป๊กเยอะมากอะ โป๊กแรงด้วย และถึกด้วย
Time to make a stand.
อะไรของเขาวะนะ โดนยก ตาย โอ้โห เล่นยากจังวะ ทำไมเกมที่ผมเล่นได้ดี แต่ทุกคนกลับเป็นอย่างนี้กันซะได้
Powering up.
ไม่กดอ่ะ นี่ไง กดเลย กดแล้ว อย่ายอมแพ้ง่ายๆครับ อีกมังกรตัวเดียวเราก็จะ ผมว่าถ้าได้มังกรอีกตัวนึงนี่เราโหดนะ มอไฟก็น่าจะเล่นเวทไปเลยนะ ขึ้นแทงทำไมก็ไม่รู้
Never look back.
เพราะยังไงก็ต้อง all in แบบอันติแล้วอะ ถ้า all in โดยใช้อันติอยู่แล้ว แล้วมันออกไม่ได้อะ ก็ไม่ต้องขึ้นหรอก ไก่เอ้ยแทงอะ
I'm always ready.
โดนด้วย โอ้แล้วอะไรอะอะไรอะ อ่า คือมีผมเกมนี้ผมคนเดียวที่เล่นได้ <laughs> ผมเชื่อ คนอื่นไม่ไหวอ่ะ ผมว่าถ้าได้มังกรก็โอเคอยู่นะ ถ้าเราได้นะ
Never a wrong.
แค่ผมเบิร์ดแรงนะ เนี่ยผมว่าผมฆ่าได้ ผมบอก โอ้โห มีลูลูอีก โอ้เล่นไปด้วยสิ เออ สู้ไปเลยไหว ริเวนนี่เขานี่คือกากสุดจากทีมนะ ผมว่าโอมสู้ไหวน่ะ สวยเพื่อน ไปไปไปมังกรไปมังกร มัง ขอเถอะอย่าโดนลัดเถอะ สวย ถ้าได้มังกร damage เราเยอะนะ ผมว่าโอเคนะ
Never look back.
เอสเรียกเขาก็ไม่ค่อยตายด้วยนะ ผมโป๊กได้นะ สวย อุ้ย ผมได้อยู่ แต่ว่าผมต้องรอโป๊กลูลู ตายละ โอเค โอ้โห damage ผม damage ผมตอนนี้ห้าร้อยเจ็ดสิบหก บอกเลยว่าเยอะโคตรโคตร อุ้ย สวยสวยสวย สวย โอเค ได้คิวแล้วครับ โอเคครับ ชนะเกมนี้ จี จี โอ้ เป็นไง ได้บัฟมังกร